เบื้องหลังแว่นตาใส ๆ คุณคาดหวังอะไรจากสาวน้อยคนนี้ เป็นเนิร์ดไอทีที่เรียบร้อย หรือเป็นเด็กน้อยฝึกหัดในทีม Rainbow แต่ใน Ubisoft Animus ตอนนี้เราจะมาพาคุณไปรู้จักกับตัวจริงของพยัคฆ์สาวที่ซุ่มซ่อนกรงเล็บของเธอเอาไว้มากมาย Dokkaebi สายด่วนป่วนสุขภาพจิต Dokkaebi หรือชื่อจริงของเธอก็คือเกรซนัมส่วนภาษาเกาหลีก็คือนัมอึนเฮเกิดและเติบโตในสาธารณรัฐเกาหลีใต้ เธอฉายแววความเป็นอัจฉริยะตั้งแต่อายุยังน้อย ด้วยการซื้อชิ้นส่วนอุปกรณ์สำรองมาประกอบขึ้นเป็นคอมพิวเตอร์เอง แถมเธอยังชอบเล่นฟุตบอล ทะเลาะต่อยตีกับเพื่อนผู้ชายข้างบ้านบ่อยครั้ง ไปจนถึงขั้นเถียงครูบาอาจารย์ด้วยคำพูดเจ็บแสบ อย่างที่หลาย ๆ ท่านน่าจะทราบกันว่าเกาหลีใต้ยังมีร่องรอยของค่านิยมขงจื้อที่มองว่าแม้ผู้หญิงจะเกิดมามีความสามารถมากแค่ไหน แต่สังคมก็คาดหวังว่าพวกเธอจะเป็นภรรยาที่ดีในอนาคตต้องรู้จักประพฤติตัวดีอ่อนน้อมเสมอ เด็กหญิงที่ออกนอกลู่นอกทาง ค่านิยมสังคมอย่าง Dokkaebi จึงถูกมองว่าเป็นตัวปัญหาและถูกกดดันอย่างมาก ถึงแบบนั้นเธอก็ฉลาดพอที่จะเอาตัวรอดในแบบของเธอ Dokkaebi เลยซื้อแว่นปลอมมาใช้ ปรับลุคให้ soft มากขึ้น รับบทนางอ่อนโยน เข้าซีนเก่ง พูดคะคะขาขา แต่พอลับหลังก็อี ซึ่งบุคลิกในการแสดงนี้ก็สัมพันธ์กับชื่อเธอด้วยนะครับ เพราะเกรซที่เป็นชื่อจริงของเธอได้แรงบันดาลใจมาจากดาราอเมริกันที่เจิดจรัสที่สุดคนหนึ่งคือเกรซเคลลี่ซึ่งสุดท้ายได้กลายเป็นเจ้าหญิงแห่งโมนาโกไปเลย ด้วยพรสวรรค์ด้านไอที Dokkaebi จึงได้รับทุนของสถาบันชั้นสูง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเกาหลี หลังจากจบการศึกษาแล้ว เธอก็เข้าทำหน้าที่ในหน่วยข่าวกรองแห่งชาติ แต่ชีวิตในออฟฟิศดูจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ ทางเลือกของเธอคือการเข้าร่วมกองกำลังปฏิบัติการพิเศษแห่งสาธารณรัฐเกาหลีหน่วยที่ 9 ซึ่งมีฉายาว่า Ghost และเป็นที่ที่บ่มเพาะทักษะมากมาย ทั้งการเอาชีวิตรอด การปีนเขาไปจนถึงการทำสงครามแบบกองโจร กระทั่งช่วงหนึ่งที่หน่วยของ Dokkaebi ต้องไปฝึกฝนร่วมกับหน่วย Green Beret บรรดาครูฝึกชาวอเมริกันก็เห็นแววในความสามารถของเธอ และแนะว่า Dokkaebi น่าจะทำหน้าที่ในการเจาะแนวป้องกันกับแทรกแซงเครือข่ายได้ดี พวกเขาจึงแนะว่าเธอน่าจะเข้าร่วมกับหน่วยพยัคฆ์ขาว 707 SMB เลย ซึ่งเราได้ทำประวัติหน่วยนี้ไปเมื่อคลิปก่อนครับ ฉะนั้นสำหรับคนที่ถามว่าสัญลักษณ์ที่ติดบนแขนเสื้อข้างขวาของเธอเป็นแมวหรือเป็นเสือ ก็ตอบได้ชัดเลยครับว่าเป็นเสือ แต่จะเป็นสายพันธุ์ไหน ก็เอาที่สบายจิตของแต่ละคนเลยครับ เมื่อเข้ามาร่วมฝูงกับพยัคฆ์ขาว Dokkaebi ดูจะสามารถปลดปล่อยศักยภาพที่เธอมีได้มากขึ้น แต่ก็มาติดกำแพงใหญ่ครับ นั่นคือพลตรีคูหัวหน้าของเธอเอง ที่มีสายสัมพันธ์ทางการเมืองกับ Blue House หรือทำเนียบของเกาหลีใต้ พลตรีคนนี้มีลักษณะเพียบพร้อมที่จะเป็นศัตรู Dokkaebi ทุกอย่างตั้งแต่การทำตามคำสั่งที่ได้รับมาอย่างตรงตามตัวอักษรทุกตัว การเรียกร้องให้ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องภักดีต่อเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข จนแม้แต่ Dokkaebi ที่คุ้นชินกับการเล่นละครไปตามน้ำมานานยังรู้สึกเหนื่อยใจ แต่แล้ววันหนึ่งชื่อของทีมเรนโบว์ก็ผ่านเข้าหูของ Dokkaebi และเธอเห็นโอกาสที่จะได้แสดงพลังที่แท้จริงในหน่วยนี้ เธอเข้าร่วมทีมเรนโบว์อย่างเป็นทางการในปี 2017 โดยพลตรีคูมาทราบเรื่องนี้ภายหลังทำให้เขาไม่พอใจอย่างมาก เพราะนี่เป็นการแสดงถึงการฝ่าฝืนและไม่ไว้หน้าเขาเลย นั่นจึงทำให้ Dokkaebi ตั้งแง่กับวิจิลอย่างมาก เพราะวิจิลก็มาจากหน่วย 707 เหมือนกัน แถมยังเข้ามาเป็นสมาชิกทีมเรนโบว์ในเวลาใกล้ๆกับเธอด้วย ไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นเหตุบังเอิญหรือไม่ Dokkaebi ก็สงสัยไปก่อนแล้วว่าคูอาจส่งวิจิลมาตามสืบเรื่องของเธอในกลุ่มเรนโบว์ก็เป็นได้ แต่ตัวของวิจิลจะมีเจตนาแบบนั้นจริงหรือไม่ ไว้เรามาติดตามกันในภายหลังครับ หลังจากเข้าร่วมทีมเรนโบว์ได้เพียง 2 ปี ในปี 2019 แฮร์รี่ก็จัดทัวร์นาเมนต์แห่งแชมเปี้ยน โดยทีมของ Dokkaebi สามารถคว้าชัยไปได้ โดยเธอฝากผลงานจากการยิงหัวกาเวียร่า ก่อนที่เธอจะโดนระเบิดไนโตรของพอลส์เป่าทิ้งไป
Mike?
Right.
Three attackers remaining.
ต่อมาในทัวร์นาเมนต์ปี 2021 เธอก็ทำผลงานล้างตาด้วยการแฮ็กมือถือ Pulse จนแอชเก็บเข้าไปได้สวยๆ
Good to go, Jordan.
ก่อนที่เจ้าแม่กาลีปางปราบมารจะบูชายันเธอแล้วแบกทีมชนะไปอย่างสวยงามกว่า เมื่อเจาะลึกลงไปถึงบุคลิกของ Dokkaebi แล้ว แฮร์รี่ไม่เคยกังขาในพรสวรรค์ด้านงานไอทีของ Dokkaebi เลย เขาเห็นว่าเธอเป็นเด็กฉลาดขี้เล่น พูดจาโผงผางและเปิดเผยมาก เราจะเห็นว่า Dokkaebi ค่อนข้างจะสนิทกับแฮร์รี่ในฐานะผู้ให้คำปรึกษา เช่นตอนที่เธอไม่พอใจการกระทำของแทชเชอร์ เธอก็แสดงออกไปตรงๆ และไประบายให้แฮร์รี่ฟัง แต่ขณะเดียวกันแฮร์รี่ก็กังวลกับความอ่อนประสบการณ์ และความมั่นอกมั่นใจเกินไปจนบางครั้งก็ออกนอกลู่นอกทางของ Dokkaebi ซึ่งอาจจะได้รับอิทธิพลมาจากภูมิหลังของเธอตั้งแต่วัยเด็ก Dokkaebi เล่าให้แฮร์รี่ฟังว่าเธอต้องผ่านระบบการศึกษาแบบเกาหลีที่โรงเรียนเปรียบเหมือนสนามรบให้นักเรียนต้องเอาชนะเพื่อนร่วมชั้นด้วยคะแนนที่เหนือกว่า การต้องอยู่กับความคาดหวังระดับสูงมากมาทั้งชีวิตทำให้แฮร์รี่วิเคราะห์ว่าแท้จริงการแสดงออกด้วยความมั่นใจมากเกินไปของ Dokkaebi เป็นเพียงการปกปิดความกลัวที่ว่าตัวเธอเองไม่ดีพอและไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมนั่นเอง เจ้าหน้าที่อีกคนที่ค่อนข้างใกล้ชิดกับ Dokkaebi ก็คือพ่อหนุ่มแดนประดิษฐ์เอ็กโคครับเพราะทำงานสายเทคโนโลยีเหมือนกัน และอย่างที่เราได้เล่าไปในคลิปของ Echo ครับว่าถ้าเป็นเรื่องสร้างเทคโนโลยี 2 คนนี้ก็มีงัดข้อกันอยู่บ่อยๆ แถมชื่อ Dokkaebi ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติจากนิทานพื้นบ้านเกาหลีที่ออกมาหลอกหรือช่วยชาวบ้านคล้ายโยไคของ Echo ซึ่งมาจากตำนานผีดั้งเดิมของชาวญี่ปุ่นอีกเหมือนชงมาให้คู่กันยังไงอย่างนั้น แต่แฟน Rainbow Six Siege น่าจะรู้ดีว่าเรือที่แท้จริงของ Dokkaebi น่าจะเป็นใคร สำหรับอุปกรณ์ประจำตัวของ Dokkaebi คือแล็ปท็อปที่มี codename ว่า Logic Bomb เมื่อ Dokkaebi ลงสนามในฐานะฝ่ายบุก เธอจะซื้อโทรศัพท์ให้ฝ่ายป้องกันทุกคน เพื่อที่เธอจะใช้ความสามารถของ Logic Bomb ป้อนไวรัสเข้าไปในโทรศัพท์พวกเขาทำให้มันมีสายเรียกเข้าเสียงดัง เป็นการเผยตำแหน่งศัตรูอย่างมีประสิทธิภาพ แถมไวรัสยังสามารถทำลายตัวเอง ไม่ให้คนอื่นสามารถตามรอยโค้ดเพื่อสร้างซอฟต์แวร์มาแก้ทางได้ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด เมื่อศัตรูตายหนึ่งคน เขาจะทิ้งโทรศัพท์ไว้กับพื้น ซึ่ง Dokkaebi สามารถใช้มันในการแฮ็กครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อให้ฝ่ายบุกสามารถเข้าถึงกล้องทุกตัวของฝ่ายป้องกัน รวมถึงอุปกรณ์อื่นๆ เช่นโดรนโยไคหรือโดรนที่มอสซี่แฮ็กก็ไม่เว้นสำหรับใครที่สงสัยว่าฝ่ายป้องกันที่โดน Logic Bomb เล่น โทรศัพท์ขึ้นข้อความว่าอะไร ความหมายมันก็คืออย่ามาแหย่มกับฉันนะ อย่างไรก็ตามฝ่ายป้องกันสามารถล้างคำสาป Dokkaebi ได้ด้วยการไปอยู่ในอาณาเขต Signal Disruptor ของมิวคนที่เธอสาบานว่าจะคิดของชิ้นใหม่มาแก้ทางให้จงได้ สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วอยากให้เราทำคลิปวิดีโอเล่าเรื่องราวของเกม เจาะลึกตัวละครตัวไหนของเกม Ubisoft โปรดสนับสนุนเราผ่านการกดติดตามช่อง YouTube ให้ช่องของเราสามารถแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆให้คุณได้ทันใจ และหากใครมีเรื่องราวที่คุณอยากให้เราทำวิดีโอ สามารถบอกมาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าเรื่องนั้นมีเสียงเรียกร้องมากพอ เราจะทำคลิปนั้นออกมาให้ได้ชมกันแน่นอน รวมถึงอย่าลืมกดติดตาม Facebook และช่องทางน้องใหม่ของเราบน Instagram เอาไว้ เพื่อไม่พลาดข่าวสารของ Ubisoft แล้วรอรับชมคอนเทนต์ดีๆ ที่ส่งตรงจาก Ubisoft Thailand ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ